สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้อยู่ในพระคัมภีร์สุภาษิตบทสิบห้าข้อที่หนึ่งนะครับผมให้หัวข้อว่าคำตอบอ่อนโยนทำให้ความโกรธสงบลง จากพระคัมภีร์ใน ฉบับ สองพันสิบเอ็ด เนี่ยนะครับบอกว่าคำตอบนุ่มนวลช่วยละลายความโกรธเกรี้ยวให้หายไปแต่คำกักขระเล้าโทสะ ฉบับของ แคทอลิกได้กล่าวว่าคำตอบอ่อนโยนทำให้ความโกรธสงบลงแต่คำพูดที่ทิ่มแทงก่อให้เกิดความโกรธ จากพระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยนะครับทำให้เราเข้าใจถึงการกล่าวถึงสิ่งที่เราทุกคนรู้ดี นะครับแต่ว่ามันค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะครับก็คือคำพูดที่อ่อนโยนนั่นเอง เพราะว่าตัวเก่าของแต่ละคนนั้นก็มีเยอะ ถ้อยคำตอนนี้เนี่ยนะครับ เป็นถ้อยคำที่สอนเราสองเรื่องด้วยกันอันที่หนึ่งก็คือคำกักขระเล้าโทสะ ในพระคัมภีร์ตอนที่ดาวิดเนี่ยนะครับหนีซาอูลไป ดาวิดเนี่ยนะครับคอยค้ำจุน พวก ชาวไร่ชาวนาด้วยกำลังของเขาเองเนี่ยนะครับด้วยด้วย กองทัพที่เขามีอยู่คอยปกป้องคุ้มครองจนวันหนึ่งเนี่ยนะครับ ดาวิดได้ไปขอนาบาลซึ่งเป็นชาวนาคนหนึ่งที่ดาวิดได้คุ้มครอง นาบาลนั้นชื่อเขาไว้ว่าโง่ครับ และเขาเป็นคนสามานเป็นคนสามหาวเขาไม่ยอมช่วยเหลือดาวิดเขากล่าวอย่างนี้นะครับว่านาบาลตอบคนรับใช้ของดาวิดว่าดาวิดคือผู้ใดบุตรของเจสซี่คือผู้ใดในสมัยนี้คนใช้เป็นอันมากที่หนีจากนายของตนควรหรือที่ข้าจะนำขนมปังของข้าน้ำของข้าเนื้อของข้าซึ่งข้าได้ฆ่าเสียสำหรับคนตัดขนแกะของข้ามอบให้แก่คนซึ่งมาจากไหนข้าก็ไม่รู้ คำตอบที่กักขระของ นาบาลทำให้ดาวิดโกรธมากและเมื่อดาวิดโกรธมากเขาคิดจะไปประหารผู้ชายทุกคนครับ นั่นคือสิ่งที่เราเห็นในตอนแรกพระคัมภีร์พูดพูดถึงคำกักขระเล้าโทสะ เกือบจะตายกันทั้งหมดแล้วนะครับแต่ขอบคุณพระเจ้าในอันที่สองคำตอบอ่อนหวานละลายความโกรธเนี่ยนะครับภรรยาของนาบาลเนี่ยนะครับชื่ออาบีกายินเป็นคนสวยครับยังเป็นคนสุภาพเป็นคนมีไหวพริบด้วยเมื่อ นางอาบีกายินได้ยินจากคนใช้ว่าดาวิดโกรธจัดและต้องการเข้ามาทำลายพวกเขาเนี่ยนะครับ ด้วยความที่นางเป็นคนฉลาดและนุ่มนวลสิ่งแรกก็คือนางไปเตรียมของกำนัลครับของกำนัลมามากมายให้กับดาวิดสิ่งที่สองนางซบหน้าลง และกราบลงถึงดินอันที่สาม เรียกดาวิดว่าเจ้านายของข้าพเจ้า อันที่สี่เรียกตัวเองว่าเป็นผู้รับใช้ของท่าน สิ่งที่ห้ายอมรับความผิดแทนสามีที่โง่เขลาของนาง อันที่หกเธอร้องขอดาวิดอย่าถือสาในสิ่งที่นาบาลพูด และปรากฏว่า ทำให้ดาวิดใจเย็นลง สิ่งที่นานางอาบีกายินทำมันเป็นเหมือนกับน้ำเย็นที่ชโลมจิตใจของดาวิด จิตใจที่กำลังขาดความยับยั้งชั่งใจและขาดความเป็นธรรม ดังนั้นเองนะครับ พระคัมภีร์บอกว่าคำตอบอ่อนหวานก็ละลายความโกรธเกรี้ยวให้หายไป โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า เราต้องขอพระเจ้าครับที่จะให้เราเองมีชีวิตที่งดงามเหมือนเหมือนกับที่อาบีกายินเป็น ให้คำพูดของเรางดงามแบบนั้น เพื่อจะทำให้เหตุการณ์หลายๆอย่างนั้นดีขึ้น พระคัมภีร์ตอนนี้ทำให้เราเห็นสิ่งที่น่าน่าสนใจมาก อาบีกายินอยู่กับนาบาลซึ่งเป็นคนกักขระ แต่อาบีกายินไม่ได้เหมือนนาบาล อาบีอาบีกายินเป็นคนที่มีจุดยืนของตัวเอง และทำให้ทุกอย่างดีขึ้น ดังนั้นเองขอดูน้ำใจนะครับ ขอให้คำตอบของเราเป็นคำตอบแบบอาบีกายิน ที่เป็นคำตอบที่อ่อนโยน อ่อนหวาน และช่วยละลายความโกรธเกรี้ยวให้หายไปได้ ขอบใจพรครับ